สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะ ในตอนนี้มีเรื่ององค์หญิงใหญ่นะคะ ซึ่งในส่วนองค์หญิงใหญ่นั้นเริ่มต้นเรื่องก็น่าสนใจมากๆ แล้วก็มีความซอฟๆใสๆของตัวละคร ให้พวกเราได้เห็นกันด้วย แล้วก็มีทรงของไฮไลท์ซึ่งเกี่ยวข้องกับกลยุทธ์ในการแย่งชิงอำนาจนะคะ ก็มันจะเป็นเรื่องราวที่ฮ่องเต้เองนะคะ อย่างรุ่นพ่อเนี่ยก็คือจักรพรรดิหลี่หมิงนั้นก็มีความเป็นเหมือนกับความขี้ระแวงอ่ะเหมือนกับกลัวว่าไม่ว่าจะเป็นลูกตัวเองหรือใครก็ตามที่จะมามีผลในการสั่นคลอนอำนาจนะคะขาเก้าอี้บัลลังก์มังกรของตัวเองตัวเองนั้นก็จะต้องป้องกันแล้วก็กำจัดไอ้พวกหมากเหล่านั้นไปนะคะ มันก็เลยจะต้องมีเรื่องราวของการแข่งแย่งอำนาจกันเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้ตัวละครตัวหนึ่งนะคะ เป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือพระรองซูหรงชิงนั่นเองนะคะ ถ้าพูดถึงทางด้านการเมืองเนี่ยก่อนที่ครอบครัวตระกูลซูของเขานั้นจะโดนประหารไปนะคะโดยผู้ชายโดนประหารส่วนผู้หญิงถูกจับเนรเทศออกไปนะคะ นั่นก็คือซูหรงชิงนั้นจะอยู่เป็นกลางทางการเมืองนะคะ เขาไม่ได้จะมีการแนวโน้มไปยุ่งวุ่นวายกับอำนาจกลุ่มไหนเลย แต่ว่าด้วยชะตาชีวิตเนาะต่อไปพอเกิดเรื่องราวกับครอบครัวของเขาแล้วก็ทำให้เขาต้องหันมานะคะ มองในจุดของการเมืองอย่างแท้จริงทีเดียว ในส่วนของความรู้สึกนั้นนะคะ ก็บอกได้เลยว่าซูหรงชิงนะคะ ในชาติแรกเขาประเมินความรู้สึกของตัวเขาเอง ที่มีต่อหลี่หลงนั้นน้อยเกินไปค่ะ จนกระทั่งหลี่หลงนั้นตายไปจริงๆนะคะ จึงทำให้เขานั้นรู้สึกว่าเอ้ยไม่ใช่แล้วเขาอยู่ไม่ได้จริงๆ ถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนนี้คือคนที่เขารักคือตายไปแล้วเขาก็อยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นตัวละครซูหรงชิงในชาติที่แล้วนะคะ เขาก็เลยตัดสินใจฆ่าตัวเองตายไปเลยนะคะ ก็คือตายตามหลี่หลงมานั่นเองค่ะ ในจุดนี้นะคะ เดี๋ยวมันก็น่าจะมีขี้คายไหมในส่วนของละครนะคะ จะกล้าทำไหม เพราะว่าบทของซูหรงชิงนั้นก็มีความโดดเด่นมากๆเลย แล้วก็อาจจะไปโดนใจของผู้ชมเยอะด้วยซ้ำ อาจจะเยอะอาจจะมีความแบบมาข่มๆกับบทของพระเอกนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าบทละครจะมาอย่างไร แต่ว่าในส่วนของนวนิยายต้นฉบับก็มีการบรรยายไว้ แล้วก็มีให้เราคิดวิเคราะห์อย่างละเอียดเช่นเดียวกัน มันจะชัดเจนว่าโอเคทำไมตัวละครตัวนี้นะคะ ถึงทำในสิ่งที่ทุกอย่างที่เขาทำมานะคะ คือเขานั้นเป็นคนดีมากๆนะคะ ในช่วงของเริ่มต้นของเรื่องในชาติแรก คือเขาเป็นเหมือนผ้าขาวเลย ท่านซูหรงชิงเนี่ย แล้วก็เป็นคนที่ไม่มีความกระตือรือร้นที่จะมารับตำแหน่งขุนนงขุนนางอะไรเลยนะคะ แต่สิ่งที่เขาทำไปคือเขาเรียนเก่งมาโดยกำเนิด <laughs> เขาเป็นคุณชายอันดับหนึ่งนะคะมาจากตระกูลซูตระกูลซูนี่ก็เป็นตระกูลที่มีความยิ่งใหญ่เป็นอันดับ2ของประเทศนี้นะคะตระกูลที่มีความยิ่งใหญ่เป็นอันดับที่1ถ้าไม่รวมกับฮ่องเต้ฮ่องเต้คือตระกูลหลี่นะคะแต่ว่าตระกูลที่มีความแข็งแกร่งนะคะคือรองมาจากจักรพรรดิเนี่ยก็คือซ่างกวนนะคะตระกูลซ่างกวนตระกูลของฮองเฮานั่นเองซึ่งก็เป็นตระกูลลูกพี่ลูกน้องของหลี่หลงแล้วก็หลี่ฉวนเพราะว่าหลี่หลงกับหลี่ฉวนเขาเป็นพี่น้องท้องเดียวกันมาจากพ่อแม่เดียวกันนะคะก็คือจักรพรรดิกับฮองเฮานั่นเองนะคะทีนี้ค่ะหลังจากที่แบบว่าเรามาตัดฉึบเราจุดนี้กันดีกว่านะคะหลังจากที่ ซูหลงชิงนั้นเสียชีวิตไปเพื่อหลี่หลงในชาติที่แล้วนะคะคำว่าเพื่อหมายความว่าคือฆ่าตัวตายตามมาเนี่ยก็คือจะทำให้เรานั้นนะคะพอประมวลเหตุการณ์เรื่องราวก็จะเข้าใจว่าทำไมในตอนที่ นางเอกของพวกเรานะคะกลับมาในชีวิตนี้แล้วมันก็จะมีประโยคคลาสสิกที่นางนั้นก็พูดกับทางเผยหวนฉวนอยู่ด้วยนะคะที่เผยหวนฉวนเองก็มีความแบบเหน็บแนมในเรื่องของแบบองค์หญิงใหญ่ก็มีซูหลงชิงนั้นอยู่ข้างกายนี่นาเมื่อชาติที่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะนางเอกของพวกเราเนี่ยก็เลยบอกไปประมาณว่าคือข้าเนี่ยเกิดมาเป็นองค์หญิงผู้สูงศักดิ์ที่สุดของต้าเชียนะคะแล้วก็มีสายเลือดของราชวงศ์อยู่ด้วยเป็นสมาชิกผู้สูงศักดิ์ของจักรพรรดิอยู่แล้วของราชวงศ์นี้นะคะเพราะฉะนั้นนางไม่จำเป็นต้องรอคนที่ไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาเมื่อไหร่นะคะซึ่งณจุดนี้ก็ตอกหน้าเผยหวนฉวนไปเลยนะคะประมาณว่าคือเจ้าอ่ะเป็นผู้ชายเจ้าต่างหากที่จะต้องกลับมาหาข้านะคะไม่ใช่ข้าที่จะต้องออกจากตำหนักไปหาเจ้าในตอนนั้นเพราะฉะนั้นแล้วนางเอกของพวกเราก็เลยมีเฉพาะซูหลงชิงอยู่ข้างกายของนางเมื่อชาติที่แล้วนะคะซึ่งณจุดนี้เองก็ทำให้เผยหวนฉวนถึงกับแบบอึ้งไปเลยแล้วก็ได้รับรู้ความรู้สึกที่แท้จริงนะคะของตัวของเขาเองด้วยคือเขาก็เสียดายว่าทำไมเขาถึงไม่ไปพูดจาเยอะๆคือไปแบบหาโอกาสเจอแล้วก็ได้พูดจาปรับความเข้าใจกันเยอะๆในชาติที่แล้วอะไรแบบนี้ก็คือเขาก็ไม่เข้าไปเองด้วยนะคะแล้วก็จุดหนึ่งก็คือเข้าไปลำบากด้วยแล้วก็อีกหนึ่งจุดหลายจุดมากๆ <laughs> ซูหลงชิงเองก็ยุยงนะคะยุยงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ให้มีความห่างห่างห่างต่อกันไปเรื่อยๆแล้วก็แน่นอนว่าภาพที่ปรากฏต่อทุกคนก็คือซูหลงชิงนั้นอยู่เคียงข้างนะคะทางด้านนางเอกของพวกเราเมื่อชาติที่แล้วอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะแม้ว่านะคะเผยเหวินฉวนกับทางด้านองค์หญิงเนี่ยจะมี ชีวิตแต่งงานยาวถึง20ปีเมื่อชาติที่แล้วแต่ว่ามันก็มีความรักแบบที่แบบเหมือนคู่สามีภรรยาจริงๆเพียงแค่3ปีแรกเท่านั้นแล้วชีวิตที่เหลืออีก17ปีของพวกเขาก็ใช้ในการต่อสู้แล้วก็ความชุลมุนวุ่นวายนะคะตกอยู่ในวงเวียนของความของอำนาจนะคะความรู้สึกแล้วก็ความพยายามในช่วงแรกนะคะของหลี่หลงก็เลยกลายเป็นว่า17ปีนั้นน่ะก็ล้วนทุ่มเทให้กับซู หลงชิงนะคะก็ปฏิบัติแบบในฐานะของคนรักเลยเนาะแต่ว่าคนรักแบบไม่มีกุ๊กกูเนาะเพราะว่าซูหลงชิงนั้นถูกตอนไปนะคะก็เป็นขันทีเมื่อชาติที่แล้วนั่นเองค่ะก็ต้องบอกเลยนะคะว่าพอได้มีโอกาสมา ในจุดนี้แล้วเนี่ยคือไม่ว่าจะเป็นชาติไหนก็ตามชาติแรกกับชาติที่2ซูหลงชิงนั้นก็ยังคงมีความขึ้นชื่อนะคะเป็นคุณชายที่แบบทั้งเมืองหลวงเนี่ยใครๆก็อยากแต่งงานด้วยค่ะทั้งหล่อเหลาทั้งเก่งเป็นคนถ่อมเนื้อถ่อมตัวนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเขาเคยเห็นหลี่หลงมาแล้วคือเห็นแล้วก็ตกหลุมรักเลยนะคะตั้งแต่ครั้งแรกเลยเพราะฉะนั้นเขามีใจให้หลี่หลงอยู่แล้วแต่อย่างไรก็ตามนะคะความสัมพันธ์ของพวกเขาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าตระกูลซูมันยิ่งใหญ่ในตอนนั้นเป็นอันดับ2จากซ่างกวนไงคะก็จักรพรรดิหลี่หมิงก็เตรียมไว้แล้วถ้าหลี่หลงแต่งงานกับคนในตระกูลซูก็ต้องไม่ฆ่าหลี่หลงตายนะคะซึ่งหลี่หลงเป็นลูกสาวแท้ๆเนาะก็ฆ่าตายได้ไม่ก็ส่งไปนู่นเลยไปแต่งงานอยู่ที่ ต่างแคว้นไปเลยนะคะก็มีแผนไว้แล้วสำหรับจักรพรรดิองค์พ่อนะคะพ่อเต้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะทางด้านของเรื่องราวมันดำเนินไปเรื่อยๆจนกระทั่งพ่อเต้เสียชีวิตไปแล้วหลี่ฉวนนะคะซึ่งเป็นน้องชายของนางเอกก็ขึ้นสู่อำนาจค่ะแล้วมันก็จะมีความเกี่ยวข้องเนาะทางด้านของอารมณ์ด้วยหลายอย่างนะคะคือหลี่ฉวนก็มีทั้งหมั่นไส้เรื่องราวของสร้างกวนหยานะคะกับตระกูลซูเพราะฉะนั้นสร้างกวนหยาซึ่งมาเป็นฮองเฮาของเขา เคยรักกับผู้ชายตระกูลซูมาก่อนแล้วตระกูลนี้คือตระกูลอันดับ1บวกอันดับ2ถ้ากบฏขึ้นมาหลี่ฉวนก็รู้สึกไม่ก็คือรู้สึกไม่ได้ไม่ดีแน่ๆก็มีการไม่ชอบคอมเมนต์ไว้อยู่แล้วนะคะต้องตัดให้ขาดค่ะแล้วก็พอมาการเสียชีวิตของฉินจนอีกก็เกี่ยวข้องกับตระกูลสร้างกวนอีกนะคะก็เลยทำให้ทางด้านหลี่ฉวนนั้นได้โอกาสค่ะจัดการทั้งตระกูลสร้างกวนนะคะฆ่ามันทั้งตระกูลเช่นเดียวกันตระกูลทางแม่นะคะเนี่ย <laughs> แล้วก็ตระกูลซูก็เช่นเดียวกันก็ฆ่าทั้งตระกูลเช่นเดียวกันแต่ว่าผู้หญิงให้เนรเทศนะคะก็ณจุดนี้หลี่ฉวนมีความโหดมากๆเลยค่ะในจุดนั้นนะคะซึ่งทำให้ซูหลงชิงนั้นไม่สามารถจะยอมรับความรู้สึกที่แท้จริงของเขาได้อย่างที่หวานบอกไปเขารักนางเอกมาตั้งแต่ต้นเรื่องนะคะตั้งแต่ชาติที่แล้วแต่พอเกิดเหตุการณ์กับครอบครัวของเขาเนี่ยความแค้นนะคะซึ่งเขาเป็นผู้ชายคนเดียวที่เหลือชีวิตอยู่แต่ก็ไม่สมเป็นชายแล้วอะไรแบบนี้เขาก็ต้องการจะแก้แค้นให้กับตระกูลแล้วทีนี้พอเขาได้มาอยู่เคียงข้างหลี่หลงแล้วนะคะเขาก็เฝ้าดูหลี่หลงอยู่ทุกวันทุกวันนะคะแล้วณจุดนี้นะคะเขาก็ได้เห็นด้วยค่ะจุดอ่อนระหว่างหลี่ฉวนกับหลี่หลงนะคะซึ่งความที่หลี่ฉวนนั้นก็เกิดความไม่ ไม่ไว้วางใจพี่สาวของตัวเองขึ้นมานะคะก็ณจุดนี้ก็เลยบอกแล้วว่ายาพิษน่ะเป็นยาของหลี่ฉวนนะคะก็ให้มาวางยาพิษนางเอกของพวกเราไปเรื่อยๆในชาติที่แล้วนะคะคือความสัมพันธ์แบบพี่น้องที่มันลึกซึ้งมาตั้งแต่เริ่มต้นนั้นมันแตกต่างไปจากเดิมในสิ้นเชิงในตอนท้ายซึ่งทุกอย่างอยู่ในสายตาของซูหลงชิงค่ะทีนี้แม้ว่าซูหลงชิงนั้นจะรู้ว่าจักรพรรดิหลี่ฉวนนั้นวางยาพิษหลี่หลงนะคะแต่เขานั้นก็ถือว่า ไม่รู้ไม่เห็นค่ะตามใจ <laughs> ปล่อยให้ดื่มไปเลยนะคะปล่อยให้กินปล่อยให้ดื่มตามอาหารนั้นไปเลยนะคะเพราะว่าตอนนั้นในใจของซูหลงชิงเขาคิดว่าไอ้ความรักที่เขามีต่อหลี่หลงเนี่ยมันมีไม่มากเท่ากับความแค้นในใจนะคะเพราะว่าพ่อแม่ญาติพี่น้องของเขาเนี่ยคือเสียชีวิตไปหมดจากการที่หลี่ฉวนนั้นฆ่าซึ่งเขาก็ต้องเหมารวมว่าเป็นคนตระกูลหลี่ไงเพื่อนๆคือซูหลงชิงนั้นแค้นตระกูลหลี่นะคะแค้นราชวงศ์นั่นเองก็เลยปล่อยให้หลี่หลงนั้นก็แบบเทคยาพิษไปเรื่อยๆก็ถือว่าเป็นความสะใจดีเนาะคือความรู้สึกที่ซูหลงซิงเขาคิดว่าความรักของเขาที่มีต่อหลี่หลงเนี่ยมันน้อยกว่าความแค้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าตั้งแต่วินาทีแรกที่แบบตระกูลซูถูกทำลายไปเลยนะคะเขาเนี่ยมีชีวิตอยู่ด้วยแรงของการขับเคลื่อนของความเกลียดชังแล้วก็ความต้องการทำลายล้างนะคะตระกูลหลี่ก็คือตระกูลราชวงศ์เนี่ยแหละค่ะดังนั้นแล้วนะคะเขาก็เลยแทรกแซงไปแบบลับๆไปทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของอำนาจในราชสำนักนะคะก็แท็กทีมกับซ่างกวนหยาเนาะก็ที่เป็นฮองเฮาของจักรพรรดิหลี่ฉวนอยู่นะคะแล้วก็ส่วนของอำนาจในฝ่ายขององค์หญิงใหญ่นั้นเขาเป็นคนแทรกแซงแล้วก็ยึดมาเองหลังจากที่องค์หญิงใหญ่นั้นเสียชีวิตไปแล้วนะคะหลังจากนั้นนะคะพอจุดเนี้ยคือชาติที่แล้วคือหลี่หลงก็ไม่รู้เลยตั้งแต่ต้นจนจบนะคะก่อนที่ตัวหลี่หลงจะตายเองเนี่ยโอ้โหตัวของนางเอกเองก็คิดว่าเป็นเผยเหวินฉวนนั่นเองที่เอาพิษมาทำร้ายนางนะคะณจุดนี้นางก็ยิ่งแหมมันทั้งรักทั้งเกลียดน่ะเผยเหวินฉวนในตอนนั้นเลยก็เลยออกปากมาเลยว่าถ้านางตายก็ต้องให้คนนั้นไปฆ่าเผยเหวินฉวนซะนะคะซึ่งก็ไปเข้าทางของทางด้านซูหลงชิงพระรองของพวกเราอีกนะคะก็เลยจัดการให้นะคะเป็นอะไรที่ก็แน่นอนอยู่แล้วเพราะคนที่ไปรอจัดการตระกูลซูในตอนนั้นก็เป็นเผยเหวินฉวนเช่นเดียวกันนะคะทีนี้สิ่งที่หลี่หลงนั้นไม่รู้ก็คือว่าเมื่อชาติที่แล้วนะคะหลังจากที่เรื่องราวทุกอย่างจบสิ้นก็คือเผยเหวินฉวนนั้นตายไปแล้วแล้วก็หลี่ซินขึ้นครองบัลลังก์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะทางด้านซูหลงซิงนั้นเขาก็แบบโอ้คิดถึง นางเอกอย่างสุดซึ้งเลยแล้วก็ตอนนี้ค่ะคือพอความแค้นมันได้กำจัดไปแล้วมันก็ทำให้เขามองเห็นความจริงว่าชีวิตที่มีโอกาสได้แก้แค้นเนี่ยมันเป็นชีวิตที่หลี่หรงผู้หญิงที่เขาเห็นนางแบบดื่มพิษไปแล้วก็บางทีเขาก็ป้อนเองด้วยเพราะว่านางเอกจะกินไงก็นางเอกจะกินนะคะทางด้านพระรองก็เลยต้องป้อนค่ะก็เหมือนกับว่าตัวเองก็รู้สึกผิดมากๆแล้วก็แบบรักจังเลยนะคะก็เลยทำให้เขาฆ่าตัวตายนะคะก็คือฆ่าตัวตายตามนางเอกของพวกเราไปนั่นเองนะคะแล้วก็มาที่ชาติที่2นะคะก็ ทางด้านของ นางเอกของพวกเรานั้นก็ไม่รู้หรอกตอนแรกยังไม่รู้ว่าซูหลงชิงนั้นก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวก็มาเจอกันแล้วก็รู้ว่าโอเค3คนนี้ก็มาเกิดด้วยกันใหม่นะคะแล้วพวกเขาก็คราวนี้มาเป็นมิตรกันหมดเลยทั้ง3ฝ่ายนะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็อยากจะเจาะลึกนะคะในส่วนของความเป็นด้านของการเมืองอีกนะคะคือเมื่อชาติที่แล้วนะคะในตอนที่หลี่ฉวนขึ้นเป็นจักรพรรดิเนี่ยเขาค่อยๆเปลี่ยนจากความเป็นนิสัยเหมือนตอนเป็นรัชทายาทที่เชื่อฟังหลี่หลงนางเอกของพวกเราก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นจักรพรรดิที่มีความเผด็จการนะคะแล้วโดยตามปกติแล้วเนาะในสมัยไหนสมัยไหนก็ตามปกติแล้วคนที่จะเป็นว่าที่นะคะเหมือนรัชทายาทขึ้นเป็นองค์จักรพรรดิองค์ต่อไปในอนาคตเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกของฮองเฮากับจักรพรรดิใช่ไหมคะทีนี้นะคะลูกของฮองเฮาเนี่ยชื่อว่าหลี่ซินค่ะแต่ว่าหลี่ฉวนเองก็รู้อีกนะคะว่าทางด้านของซ่างกวนหยานะคะเคยมีความรักกับผู้ชายตระกูลซูนั่นก็คือซูหลงหัวนั่นเองนะคะซึ่งก็เป็นพี่น้องกับซูหลงชิงค่ะดังนั้นแล้วนะคะณจุดนี้ทำให้ตระกูลซูเองเนี่ยก็สนับสนุนรัชทายาทเช่นเดียวกันก็เลยทำให้ทางด้านของหลี่ฉวนนะคะจักรพรรดิองค์นี้ก็เลยมีความ ไม่ไว้วางใจสุดๆค่ะไม่ชอบค่ะก็จะให้องค์ชายที่เป็นลูกของตัวเองเนาะจากสนมนะคนอื่นๆนะคะขึ้นครองราชย์นั่นเองนะคะเอาง่ายๆซึ่งทุกคนก็เล็งว่าอยากจะให้ลูกของหยับฉินเจินเจินเนี่ยค่ะขึ้นครองราชย์นั่นเองนะคะก็เลยกลายเป็นว่าต้องมากำจัดนะคะตระกูลซูแล้วก็ตระกูลสร้างกวนไปมันก็บอกแล้วว่าจะมีความหนึบหนึบหนับหนับอยู่นะคะกับเรื่องราวของสมัยก่อนแล้วความเป็นจักรพรรดิเนาะมันก็เหมือนกับว่าข้าก็เป็นผู้ชายแล้วก็เป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแคว้นนี้แต่ว่าราชินีของข้าเนี่ยฮองเฮาเนี่ยไม่ได้มีใจแบบไม่ได้มีใจให้ข้า <laughs> คือเพื่อนๆเข้าใจไหมผู้ชายแบบหลี่ฉวนเนี่ยมันก็แปลกอยู่คือมันเป็นจักรพรรดิที่ข้าเนี่ยยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศถึงแม้ว่าตัวมันเองจะไม่ได้เรียกมัน <laughs> ถึงแม้ว่าตัวของจักรพรรดิหลี่ฉวนเองจะไม่ได้รักสร้างกวนหยาผู้เป็นฮองเฮา แต่ว่าหัวใจของผู้หญิงคนนี้หัวใจของซ่างกวนหยาก็ควรจะมีให้กับเขาคนเดียวนะคือคิดแบบเห็นแก่ตัวเพื่อนๆและทีนี้นะคะในส่วนที่แบบถึงแม้ว่าจะมาแต่งงานเป็นฮองเฮาเขาแล้วเนี่ยแต่ว่าเวลาที่ทั้งสองคนหรือว่าเวลาที่ทางด้านซ่างกวนหยาได้เจอคนตระกูลซูเนี่ยก็ยังคงมีความสัมพันธ์ดีๆกันอยู่ไงมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบเขาเรียกว่าเป็นอะไรที่มันรบกวน อารมณ์ของจักรพรรดิอย่างหลี่ฉวนนะคะเพราะเป็นจักรพรรดิที่เผด็จการนั่นเองก็เลยหาเรื่องนะคะที่จะจัดการตระกูลซูให้ได้นะคะองค์ชายนะคะที่ทางด้านของฮ่องเต้ค่ะหลี่ฉวนนั้นอยากจะให้ขึ้นครองราชย์ใหม่แต่ว่าจะต้องปลดหลี่ซินออกไปก่อนนั้นก็คือหลี่ผิงนะคะ นวลๆกันไปนะคะโดยที่นะคะซูหลงซิงนั้นนะคะก็พยายามจะให้ครอบครัวเขาเนี่ยตั้งตัวอยู่แบบเป็นกลางๆไม่ต้องไปแบบเข้ากับแบบ องค์ชายองค์ไหนไม่ต้องไปสนับสนุนใครนะคะแต่ว่าก็ไม่สามารถจะทัดทานเสียงส่วนใหญ่ในครอบครัวได้เพราะว่าซูหลงหัวนั้นมีความสัมพันธ์ดีๆนะคะกับทางด้านองค์ฮองเฮาก็คือซ่างกวนหยานั่นเองค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะก็ต้องเสริมอีกทีว่าซูหลงซิงนั้นก็ต้องไปตามเสียงข้างมากในตระกูลซูเช่นเดียวกันค่ะให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ